ขอแสดงความยินดีกับคุณอิงฟ้า
ฉันมั่นใจ ว่าคงไม่ยากเกิ
หนูไม่อยากทำร้ายพี่
ฉัน
ขอแค่พี่หยุดนะพี่เป็น
ต้องการ
ขอร้อง
เสี้ยวนาที
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉันอยู่ได้ไหม
ผู้ชนะรางวัลนะคะน้องเก้านพเก้ามีนพีรวิทย์และพี่บุ๊คโกะค่ะ นักแสดงหญิงแห่งปี อิงฟ้าวราหะค่ะ เชิญอิงฟ้ากล่าวความรู้สึกด้านหน้าได้เลยค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอบคุณ Nine Entertain Award นะคะที่ เห็นถึงความสามารถทางด้านการแสดงของฟ้าถึงรางวัลนักแสดงนำหญิงแห่งปีนะคะ แล้วก็ขอบคุณองค์กร ขอบคุณครอบครัว แล้วก็แฟนคลับรวมถึงผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะคะที่ ให้โอกาสฟ้าได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง แล้วก็วงการด้านการแสดงภาพยนตร์ละครหรือว่าซีรีส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมานะคะ เช่นวิมานหนามหรือว่าบางกอกคณิการวมถึงหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ฟ้าเป็นคนที่ รักตัวละครทุกตัวมาก ๆ แล้วต้องบอกว่าแทบจะ ลืมหรือว่าเอาออกไปได้ยากมาก ๆ จริง ๆ เพราะว่าผูกพันกับทุก ๆ ตัวละครนะคะ หลาย ๆ คนที่เจอมักจะชื่นชม ส่วนมากนะคะว่าดีเนาะอิงฟ้าเล่นภาพยนตร์ไม่ห่วงสวยเลย แต่จริง ๆ ก็อยากจะบอกว่าคนสวยเล่นอะไรก็สวยค่ะ ไม่ต้องมีให้ใครมาบอกนะคะ บอกตัวเองทุกวัน สุดท้ายนี้นะคะฟ้าเชื่อว่าหน้าตา มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นใบเบิกทางให้เรา ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ แต่สิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้นาน สุดท้ายฟ้าก็เชื่อว่ามันคือฝีมือค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับรางวัลนี้นะคะ น้องอิงฟ้าเดี๋ยวอยู่กลางเวทีสักครู่นะคะ ขอได้เชิญคุณสุธีตาบุญนาคค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟูจิครีม .com จำกัด มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับนักแสดงหญิงแห่งปีค่ะ เชื่อว่ารางวัลนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่พิสูจน์ว่าอิงฟ้าไม่ใช่แค่คนมีชื่อเสียง แต่นี่คือนักแสดงคนหนึ่งที่มีคุณภาพนะคะ ยินดีกับอิงฟ้าด้วยสำหรับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะทุกท่าน